ก็ได้เวลาตัดแต่งสวนแล้วนะคะเพราะเตรียมที่จะจัด ธีมปีใหม่กันแล้วใครไม่รีบบ้านฉันรีบนี่ต้นคริสต์มาสพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไฟมาพันค่ะ ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะคะจะเตรียมเอาเสื้อขนหมามาใส่แล้วเพราะหิมะจะตกนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเนรมิตสวนบ้านเรานะคะให้เป็นสวนกุหลาบจ้ะทุกคน นี่ค่ะพี่ๆเขาก็กำลัง ตัดแต่งต้นไม้ในสวนกันอยู่นะคะซึ่งใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเลยด้วยที่ต้นไม้รอบบ้านกันเลยทีเดียว เคี้ยวชอุ่มไปทั้งหลังนะคะ อันนี้แค่ฝั่งหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะมีหลังบ้านแล้วก็มีฝั่งโน้นด้วย เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปให้ดูมีใครรอดูคลิปแต่งบ้านธีมปีใหม่คริสต์มาสบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ดูเหมือนไม่ได้ตัดแต่งต้นไม้มาหลายปีอะคือแบบว่า คือตัดหนักมากตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หลังคาลานจอดรถเราได้น้ำซึม เดี๋ยววันจันทร์ช่างจะมาซ่อมนะคะเราต้องรีบเนรมิตบ้านนะคะ ให้เรียบร้อยเพราะเราจะจัดงานปีใหม่ เดือนหน้าแล้วแป๊บๆจะปีใหม่แล้วว่า แต่ตอนนี้นะคะไม้ก็ผุหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยววันพุธพี่เขาจะมาเปลี่ยนไม้ดามต้นไม้ใหญ่ให้ทั้งหลัง5ต้น ดูพื้นมันก็ทรุดตามกาลเวลา แล้วก็วันจันทร์อังคารก็จะให้ช่างลงปูพื้นใหม่นะคะเพราะว่ามันทรุดหมดแล้ว คุณไข่มุก คุณไข่มุกทำอะไรคะ อยากกระโดดเป็นจิงโจ้เหมือนเดิมนะคะพี่ๆ ไม่ออกแล้วลูกหนูวิ่งทั้งวันแล้วค่ะ เขาจะตัดแต่งต้นไม้นะคะดูอยากกระโดดเป็นจิงโจ้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวค่ะ แรงดีไม่มีหดนะคะ นี่แล้วก็เอาโต๊ะนั่งเล่นหลังบ้านเอาไว้ตรงนี้นะเผื่อเอาไว้ให้เด็กๆนั่งเล่น ปีนี้คิดว่าจะจัดงานที่ลานจอดรถนี่แหละมันกว้างดี งานปีใหม่ ของครอบครัว ไปเดี๋ยวเดินไปดูพี่ๆกันดีกว่านะคะว่าเขาตัดต้นไม้กันไปถึงไหนแล้วขอใส่รองเท้าก่อนเพราะว่าตอนนี้ดิฉันเดินตีนเปล่าจ้า <laughs> เดี๋ยวแอบดูน้องมอลลี่สักครู่ เทเว โอเคยังอยู่ดีมีสุข แต่ไม่ซื้อแล้วนะออกแบบเขาออกคอใหม่มาอีกเยอะมากเลยแต่ฉันไม่ได้ซื้อแล้วแกไม่ต้องเห็นฉันหรอกเนอะได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าคนสวย เย็นๆแบบนี้เขาก็จะมาวิ่งเล่นกันที่สวนนะคะแต่ฉันไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งกับเขาพาไหว้พระพิฆเนศก่อน นี่พระพิฆเนศตอนนี้เราก็ได้เอาต้นไม้ออกจากกระถางเรียบร้อยแล้วสองฝั่งเดี๋ยวเราจะลงเป็นดอกไม้แบบเลื้อยลงมาเป็นพุ่มๆนะคะ แล้วนี่ก็คือต้นคริสต์มาสของเราเดี๋ยวเราจะเอาไฟมาพันมาพันมาพันนะคะ นี่ก็ต้นโอลีฟ แล้วก็อันนี้ต้นมั่งมีสีสุก ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งใหม่เป็นไม้ห้อยลงมาคือน่าจะลงต้นไม้เยอะมากเลยเกือบทั้งหลังเลยนะคะแล้วก็เสาไฟนี้เราก็จะให้ช่างมาทาสีใหม่เพราะมันซีดแล้วค่ะ ส่วนน้ำพุตอนนี้เสียค่ะเปิดไม่ได้เดี๋ยวต้องให้ช่างมาซ่อมนะคะ แล้วก็โต๊ะของเรานะคะหมอนลาขึ้นแล้วเพราะฝนตกหนักหน่วงมากเดี๋ยวต้องให้พี่แม่บ้านเอาไปซัก เอาไว้นั่งกินขนมยามเย็นเห็นตัวปลาและนี่ก็คือต้นสนที่เราซื้อมาใหญ่มากทุกคนมันโตเร็วมากเลยอะ ผนังบ้านเราก็จะเป็นนะคะต้นไทรเกาหลีแบบนี้ซึ่งทั้งหลังนี่หลายร้อยต้นนะเอาจริงอันนี้ก็การ์ดเฮาส์เรือนกระจกของเราเอาไว้นั่งชมสวน นี่ ดอกออกแล้วออกดอกแล้ว เป็นไม้เลื้อย ปลูกนานมากกว่ามันจะเลื้อยอันนี้ก็เริ่มแบบนี่คุณนายตื่นสายนะ เขาจะบานช่วงแบบสายๆตอนเย็นๆเขาก็จะหลับ ดูพื้นทรุดหมดแล้วแก เดี๋ยวต้องปรับพื้นใหม่โอ๊ยซ่อมอีกเยอะแล้วต้นไม้เอียงแล้วจ้ะด้วยที่ลมมันแรงมากนะคะเดี๋ยว วันพุธพี่เขาจะมาดันต้นแล้วก็ ค้ำให้ใหม่เพราะว่าตอนนี้ไม้ค้ำต้นไม้ผุหมดแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะเห็นปะ ต้นไม้รอบบ้านกำแพงก็จะเป็นต้นไม้หมดเลยมันจะมืดๆนิดนึงนะทุกคนอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นฝาของ แอร์อันนี้นะคะแต่ว่าช่างเขาบอกให้เอาออกเพราะว่า ไม่งั้นแอร์มันจะไม่เย็น อันนี้เดี๋ยวจะยกให้ช่างเขาไป อันนี้เป็นโซนหลังบ้านค่ะทุกคนค่ะก็จะมืดๆนิดนึง น้องกวาง โซนหลังบ้านก็เริ่มรกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องตกแต่งใหม่นะคะ ต้นไม้มันแบบว่าเจริญงอกงามดีเหลือเกินน้ำพุอันนั้นต้นสนเกวเลียด้านหลังแล้วก็ข้างในถัดไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวอันนี้จะให้พี่เขารื้อออกหมดเลยเพราะมันตายนะคะส่วนเกวเลียตอนนี้มันล้มเดี๋ยวให้เขาดันขึ้น ตกแต่งก็ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตัดต้นไม้มาเป็นเดือนนะทุกคน ไป น่าจะใช้เวลาน่าจะ2 ชั่วโมงนะตัดแต่งต้นไม้ที่บ้านอะ เพราะว่าเป็นคนที่รักธรรมชาติมาก ชอบให้บ้านเขียวขจี อยู่ไปซ่อมไปแต่งไปไม่จบไม่สิ้น แต่มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบว่าแต่งบ้านนะคะ เพราะว่า จะชอบอยู่บ้านไง ตอนนี้พี่เขาก็ตัดแต่งข้างนอกอยู่ โอเค ใครอยากรอดูคลิปรีวิวตกแต่งบ้านธีมคริสต์มาส คอมเมนต์มานะคะทุกคน แล้วด้านบนเห็นไหมมีสวนเกวเลียด้วย เดี๋ยวพาไปถ่ายหน้าบ้าน สวนเกวเลียก็คือออกดอกแล้วนะจ๊ะ อยู่ตรงชานระเบียงห้องน้องแมว ฉันเห็น ฝ้าลานจอดรถแล้วกุ้มใจ นี่ทุกคน สวนเกวเลียเห็นไหม ออกดอกเหลืองอลามเลย สวยมาก นี่พี่เขากำลังตกแต่งตัดแต่งต้นไม้อยู่นะคะ ชุบ นี่ ตัดแต่งต้นไม้อยู่ ปึ๊บ นี่คือต้นมั่งมี พี่ต้นมั่งมีปลวกมันกินปะเนี่ย เนี่ย หรือว่าไม่เป็นไรปกติฮะ แกต้นนี้คือหาซื้อยากมากเลยนะ เพราะว่าฉันต้องซื้อให้มันแบบว่าสูงเท่าเสาไฟฟ้า ดูดิ ฉันจะบังเสาไฟฟ้าอันนี้ ฉันก็เลยต้องเลือกต้นมั่งมีให้สูงเท่าเสาไฟฟ้า แล้วแม่งก็สูงแบบ เท่าเสาไฟฟ้าจริงๆประมาณ7 เมตร สุดยอด นี่ก็คือบรรยากาศบ้านด้านข้างของเรานะคะ อันนี้ หลิวลู่ลม ซึ่ง ล้อแล้ล้อแล้แล้ว เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ย นี่ อันนี้ห้องน้องนาโน นี่เราจะมีน้ำตกอยู่ตรงกลางทางโค้ง อันนั้นก็จะเป็นสโมสรนะคะสระว่ายน้ำสวนสาธารณะ นี่เราก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ด้วย